จัดทำโดย นางสาวรพีพร แซ่ลิ้ม นางสาวรัตนา เนตรวงศ์ นางสาวจิราภรณ์ นายเมธาสิทธิ์ โพธิ์เหลือง เรื่องวิทยาศาสตร์ สาระสำคัญ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ระบุปัญหา การตั้งสมมติฐาน รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล สรุปผล แบบทดสอบก่อนเรียน หนึ่ง ส่วนประกอบใดของดอกที่ทำให้เกิดการสืบพันธุ์ กอไก่ เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ขอไข่ เกสรตัวผู้กลีบดอก คอควาย เกสรตัวเมียกลีบดอก งองู กลีบเลี้ยงกลีบดอก สอง การสร้างอาหารของพืชไม่ต้องอาศัยข้อใด กอไก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ขอไข่ แก๊สออกซิเจน คอควาย แสงแดด งองู น้ำ สาม การแลกเปลี่ยนก๊าซเกิดขึ้นที่ส่วนใดของต้น กอไก่ ราก ขอไข่ ใบ คอควาย ลำต้น งองู ดอก สี่ ใบไม้เปรียบได้กับห้องใดภายในห้อง กอไก่ ห้องนอน ขอไข่ ห้องน้ำ คอควาย ห้องครัว งองู ห้องนั่งเล่น ห้า ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช กอไก่ น้ำ ขอไข่ อากาศ คอควาย แร่ธาตุ งองู วัชพืช หลังจากทำแบบทดสอบแล้วได้กันกี่คะแนนเอ่ย มาเริ่มเรียนกัน เรื่องที่หนึ่ง ความหมายของการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต ในโลกแห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ซึ่งสิ่งมีชีวิตบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ เช่น ช้างแมมมอธ ไดโนเสาร์ เป็นต้น สาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ เกิดจากภัยธรรมชาติ เกิดภัยจากมนุษย์ ยกตัวอย่างสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เรื่องที่สอง จำแนกประเภทของพืช หนึ่ง พืชไร้ดอก คือพืชที่ไม่มีดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ เช่น มอส สอง พืชมีดอก คือพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกไว้สำหรับสืบพันธุ์ เช่น กุหลาบ ยกตัวอย่างเช่น พืชไร้ดอก เฟิร์น พืชมีดอก ชบา องค์ประกอบของดอก เกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้ กลีบดอก กลีบเลี้ยง เรื่องที่สาม ความหมายของการสืบพันธุ์ของพืช การสืบพันธุ์ของพืชคือการขยายพันธุ์ของพืช ทำให้เกิดต้นใหม่จากต้นเดิมที่มีอยู่ การสืบพันธุ์ของพืชดอกเป็นสองแบบคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์ที่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียที่มีอยู่ในดอก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นการขยายพันธุ์พืชมีดอกได้โดยไม่ใช้เมล็ดแต่ใช้ส่วนต่างๆของพืชในการขยายพันธุ์ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืช เช่น การแตกหน่อ